โอ้
คลิปนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งจะพาเพื่อนๆไปแข่งขันสวายไนท์แมทที่บ่อตกปลาชมวิวดอย
ขามือแล้วเพื่อน
วันนี้หัว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะใช้เทคนิคไหนในการเอาตัวรอด
หมดเวลาการแข่งขันครับเพื่อนๆนะ
ไปรับชมกันเลยครับเพื่อน
วันนี้ผมก็ รอดตัวนะครับได้ขันชั่วโมงนะหนึ่งขันนะ สองพันเก้าร้อยบาท
ๆสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งพาเพื่อนๆมาแข่งขันไนท์แมทนะครับที่บ่อตกปลาชมวิวดอยนะครับ วันนี้เล่นกันที่หัว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาค่าคันก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ บวกขันชั่วโมงนะครับ แล้วก็ปลากิ๊กนะครับอีก สามร้อย บาทนะ ก็เป็น หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ลุ้นหัว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รวมรางวัลทั้งหมดนะครับ ก็ สิบ กว่ารางวัลเลยนะครับ วันนี้นะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ ว่าผมจะมีรางวัลติดไม้ติดมือให้เพื่อนๆได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดู ชุดสายหน้าแล้วก็ตัวเหยื่อนะครับ แล้วก็เทคนิคที่ผมใช้ในการแข่งขันคืนนี้นะครับเพื่อนๆ
เพื่อนๆนะวันนี้ใช้ชุดนี้นะครับในการตกแมตช์ไนท์นะครับนะเป็นคันเก้าฟุตนะครับ Fenwick Aero Plus นะครับนะ ก็เก้าฟุตนะ ตัวรอกก็ Shimano นะครับ Stradic เบอร์ สามพัน นะสายเมนหลักสิบห้าปอนด์นะครับวันนี้ผมเล่นเป็นตะกั่ววิ่งนะวิ่งอิสระเลยนะ ลูกหมุนหนึ่งตัวนะครับชิ่งหน้าอ่ายี่สิบปอนด์นะครับนะก็ อ่าสามสิบเซนนะแล้วก็ตะขอใช้เบอร์ หกนะ ตกปลาเล็กนะวันนี้นะ ชุดนี้ครับในการ แข่งขันวันนี้นะครับนะเป็นแมตช์ไนท์นะครับนะ open นะเดี๋ยวมาดูตัวเหยื่อกันครับเพื่อนๆนะก็วันนี้ครับเหยื่อก็จะเป็น ขนมปังปั่นขาวขอบนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้ครับ หัวเชื่อชิปเนื้อเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างครับวันนี้ผมปั่นมาอยู่น่าจะราวๆ ห้าปอนด์นะ ก็ใส่ประมาณกะระยะสักห้ากำมือนะเพื่อนๆนะ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆนะ
น้ำด้วยไหมครับ
ไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆครับใส่เข้าไปนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าปลาเล็กเนี่ยเขาเลี้ยงมาด้วยไฮเกรดนะก็ ตัวนี้จะช่วยได้นะครับนะ ไม่ต้องผสมน้ำนะครับ
สุดยอดเลยอ่ะ
ไม่ต้องผสมน้ำนะเพราะว่าอ่า ตัว ไอขนมปังมันมีความ อ่าชื้นอยู่แล้วนะขนมปังมีความชื้นอยู่แล้วนะ
ผมมีความเกี่ยวเลย
ใช้แค่นี้ครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้ชิ้นเกี่ยวนะชิ้นเกี่ยวก็จะใช้เป็นขนมปังกะโหลกนะครับนะขนมปังใหม่เลยนะ หนึ่งก้อนนี่น่าจะได้ สามชั่วโมงนะสบายๆนะแต่เราแบ่งครึ่งนะ แบ่งครึ่งนะครับแล้วก็ถมไว้นะเพราะว่าถ้าเราไม่ถมแบบนี้เนี่ยมันจะแห้งนะครับจะแห้งนะ ตัวนี้ก็ใช้ฉีดติ่งนะก็ฉีดเข้าไปเลยครับฉีดติ่งเข้าไปเลย
ตามกลับบ้านก็ได้
นะ นะฉีดเข้าไปเลยอย่าหลักเข้าไปด้วยนะหอมๆหน่อยปลาเล็กนะ ปลาเล็กชอบหอมๆนะเพื่อนนะ อ่ะลุยกัน อ้าวลุยกัน
เริ่มการแข่งขันได้เลยครับเพื่อนๆวันนี้เริ่มตกนะครับตอนหกโมงครึ่งนะครับไปจบที่สี่ทุ่มนะครับนะก็เวลาการแข่งขันทั้งหมดก็สามชั่วโมงครึ่งนะครับนะ
หนักนั่นนะคือ
วันนี้ผมตีเป็นตะกร้อวิ่งอิสระนะครับแล้วก็เหน็บติ่งนะครับไว้ด้านข้างนะครับแบบนี้นะวันนี้เล่นไซส์ปลากันที่ไซส์หลักเล่นที่ หนึ่งจุดสองศูนย์นะครับปลากิ๊ก
ติเบ็ดนะจ้าหลัง
หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับขันชั่วโมงเล่นที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับปลาใหญ่ตัดน้ำหนักที่ สองจุดห้าศูนย์นะครับนะวันนี้ผมตีในลักษณะกลางบ่อนะครับจะไม่ตีเต็มระยะนะครับนะตีประมาณ
อ่อยไว้ก่อนครับเพราะว่าเราตีกลางบ่อครับ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของบ่อนะจะดึงปลาเข้ามานะครับใกล้ๆนะครับเพราะว่าตีชิดขอบบ่อนะครับปลาเล็กนะครับกวนมากๆเลยนะครับหมายนี้นะปลาเล็กเยอะมากๆวันนี้ผมก็เลยจะดึงปลาเข้ามากลางบ่อนะครับแล้วก็เยอะใกล้ๆนะครับจัดมาแล้วครับแต้มแรกนะครับแหกหมานมาแล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าปลาตัวนี้จะเข้าไซส์หรือเปล่านะครับนะ
เหยื่อสองเหยื่อเริ่มมีอาการ
ก็วันนี้นะครับนักกีฬาที่เข้าร่วมแข่งขันนะครับก็ร่วมๆสามสิบกว่าสายนะครับก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเต็มพิกัดบ่อน่าจะจุได้ประมาณ ห้าถึงหกสิบ สายนะครับนะก็เป็นแมตช์ open นะครับแมตช์เล็กๆนะครับหัว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ปลาตัวนี้นะครับดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะตัวไม่ใหญ่นะเพื่อนๆนะน่าจะไซส์ประมาณโลนึงนะไม่ถึงอ่า หนึ่งจุดสอง นะตัวนี้ก็ต้องปล่อยไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวใหม่กันนะครับนะดูทรงแล้วน่าจะประมาณโลนึงนะตัวนี้นะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับนะก็การถ่ายทำก็จะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าตกกลางคืนนะครับนะก็วิธีการเกี่ยวเหยื่อนะครับสับตะขอหนึ่งทีบิดกลับสับกลับคืนนะครับแต้มติ่งด้วยเขียวเหนือเมฆนะครับตอนกลางคืนแบบนี้นะครับผมอ่อยเหยื่อไปหลายเหยื่อแล้วนะผมก็เปลี่ยนมาปั้นเหยื่อติดตะขอเลยนะครับแต่ใส่เป็นตะกร้อเหมือนเดิมนะครับนะไม่ได้เปลี่ยนเป็น ตะกั่วนะครับเพราะว่าเราตีใกล้ๆนะครับผมตีประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบ่อนะก็การตกแบบนี้ก็ดึงปลาเข้ามาใกล้ๆนะครับเวลาเยื่อปลาก็จะได้เข้าไวๆหน่อยนะครับบ่อนี้สามารถดึงปลาเข้ามาได้นะครับเพราะว่า
อืม ยึกยึกยึกเหรอ
ผมอ่อยไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับหมดเหยื่อไปจะครึ่งถังแล้วนะครับนะกินคามือเลยครับเพื่อนๆนะ
คามือทุกไม้เลยครับ เอออีกาหนักหนักละหนักละหนักละ
ตีปุ๊บกินปั๊บเลยนะครับนะตัวนี้ดูทรงแล้วน่าจะมีไซส์นะครับน่าจะได้ชั่งนะครับนะเพื่อนๆเห็นไหมครับเวลาเราตีกลางบ่อนะใกล้ๆนะเราก็จะเยื่อปลาเข้า
หนักละหนักละตัวนี้หนักละ
ได้ค่อนข้างไวนะครับนะเป็นการเก็บปลาที่ไวนะครับนะ ก็แบบนี้แหละครับนะสูตรกลางคืนนะครับไม่ต้องตกไกลนะครับยิ่งเป็นหมายนี้นะครับถ้าตีไกลนะครับตีชิดฝั่งนะมันจะเป็นไม้ไผ่นะครับสายเราอาจจะไปพันไม้ไผ่ได้นะครับทำให้สายขาดนะครับแล้วก็เสียเวลานะผมก็เลยเลือกที่จะตีกลางบ่อนะปลาตัวนี้ไซส์สวยๆเลยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวไปลุ้นหน้าตาชั่งกันนะครับนะโอ้โหเข้าไซส์เลยนะครับ
อืมตัวนี้ได้ไซส์ครับ ตัวนี้ได้ไป ตัวนี้ได้ไปครับได้ไป
มาเพื่อนๆเดี๋ยวมาลุ้นปลาตัวนี้กันนะครับนะ
เออ หนึ่งสองศูนย์เนี่ย
หนึ่งสองศูนย์นะครับนะหนึ่งกิโลสองนะครับมาดูว่าจะเข้าไซส์หรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะแต่ดูทรงแล้วผมว่ามันน่าจะเล็กเกินไปนิดหน่อยนะครับนะก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับนะขึ้นตาชั่งแล้วก็ต้องขึ้นเลยนะครับนะตัวนี้ผมจุ่มเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะก็เป็นปลา
หนึ่งสองศูนย์แน่ มันบ่ได้โอกาสมา ขึ้นเลย อะไรวะไม่ถึงได้ไงเนี่ย
หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับเล็กไปเดี๋ยวหาใหม่ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็การแข่งขันนะครับผ่านมาแล้วชั่วโมงครึ่งนะครับผมก็ยังหาไซส์ปลาไม่ได้นะครับขันชั่วโมงแรกก็หาไม่เจอเลยนะครับเดี๋ยวมาเข้าสู่ชั่วโมงที่สองนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าชั่วโมงนี้นะครับผมจะหาปลาขันชั่วโมงได้หรือเปล่านะครับขันชั่วโมงจะเล่นอยู่สองชั่วโมงนะครับชั่วโมงที่หนึ่งกับชั่วโมงที่สองนะส่วนชั่วโมงที่สามนะครับ
หนึ่งสามเล็กไป ขามือทุกไม้แล้วเพื่อนๆตายแล้ววันนี้ เจอฝูงปลาเล็กหรือเปล่ากูวันนี้
ก็หาเฉพาะปลาไซส์หลักนะครับกับ
น่าจะมีไซส์
ปลาไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้นะครับจัดมาอีกหนึ่งแต้มนะเพื่อนๆนะตกปลาตอนกลางคืนนะครับผมอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรให้เพื่อนๆได้ดูเยอะนะครับแค่ได้ถ่ายเทคนิคนะครับชุดใส่หน้าแล้วก็สูตรเหยื่อนะครับแล้วก็วิธีการตีที่ผมใช้ในการแข่งขันนะครับเพราะว่ากลางคืนมันมืดนะครับมองไม่ค่อยเห็นนะครับปลาตัวนี้ก็ดูทรงแล้วน่าจะเข้าไซส์อยู่นะครับนะเดี๋ยวเราไปชั่งกันครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาลุ้นปลาตัวนี้กันนะครับนะไซส์น่าจะเข้าไซส์อยู่นะครับ
หนักนะ อืมตัวนี้ ได้ เออตัวนี้มีเรื่อง ใจผมแค่เจ็ดอะ
หนึ่งจุดสองศูนย์ นะก็ดูทรงแล้วจะใหญ่ไปนิดนึงนะครับผมก็เลยสั่งเช็ดนะครับเช็ดให้น้ำหนักลงสักนิดนึงนะครับทำการบีบมาเรียบร้อยนะเดี๋ยวลุ้นกันนะครับปลาตัวนี้ขึ้นตาชั่งครับเพื่อนๆโอ้โห
ขึ้นเลย
หนึ่งจุดสองสี่ นะครับเกินไปสี่กิกครับเพื่อนๆนะไม่เป็นไรหาเอาใหม่ครับมาครับได้ปลามาอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เนี่ยผมดูทรงแล้วน่าจะเป็นปลาขันชั่วโมงนะครับนะก็เวลาตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีกประมาณ
ก่อนดู ก็มาด้วยกันกับหนึ่งสี่ศูนย์เหมือนกันเนี่ยมาพอละ
สิบนาทีนะครับชั่วโมงสุดท้ายนะครับขันชั่วโมงเล่นกันที่
เออต่อก้นได้เลย
หนึ่งจุดสี่ศูนย์
ของไอ้เต็มแล้ว
นะครับตอนนี้นำกันที่ หนึ่งจุดสามแปด นะครับปลาตัวนี้ผมดูทรงแล้วน่าจะเข้าไซส์นะทำการบีบนิดหน่อยนะครับกลัวเกินนะครับนะเพราะว่าปลาไม่เต็มเข็มแบบนี้เนี่ยถ้าเราเกินนะครับก็ไม่มีโอกาสได้นะแต่ถ้ามันไม่ถึงนะครับเป็น
เจ็ดอย่างเดียว
หนึ่งจุดสามแปด
เจ็ด
หนึ่งจุดสามเก้าหนึ่งจุดสี่ศูนย์ก็ยังพอได้ลุ้นนะครับกับขันชั่วโมงนะ
เจ็ดเหรอเจ็ดแห้งๆเลย เจ็ดแห้งๆแห้งพิเศษ
ตัวนี้ผมวางไว้นะครับว่าน่าจะเป็นปลาขันชั่วโมงแน่ๆเลยนะครับนะถ้าได้ตัวนี้ก็ถือว่ารอดตัวแล้วนะครับเพราะว่าขันชั่วโมงนะครับได้อยู่ที่
โอ้มีเรื่อง
สองพันเก้าร้อยบาทนะครับค่าคันเราแค่
มีเรื่อง
หนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับก็ได้กำไรแน่ๆนะครับพันกว่าบาทนะตัวนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับก็ต
มีเรื่องตัวนี้เปิดกล้องรอ ส่งการ์ดเลยบอ เข้าการ์ดก่อนลืมการ์ดแถมหมอ เน็ตขันาด
วนี้บอกให้ทั้งเช็ดนะครับทั้งบีบนะดูครับเตรียม scorecard ไว้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ผมคิดว่า
นี่นี่ของลุงนี่ของลุงนี่ของลุงนี่จะส่งแล้ว
น่าจะมีลุ้นนะครับเพื่อนๆนะเอาขึ้นชั่งครับเพื่อนๆนะลุ้นกันครับหนึ่งอะไร หนึ่งจุดสามแปด ครับเพื่อนๆนะเข้าไซส์อยู่นะครับเพื่อนๆนะตัวนี้ก็ทำการจดนะครับนะเพื่อรอลุ้นนะครับว่าจะมีคนมาตีทับเราหรือเปล่านะครับสำหรับขันชั่วโมงนะเพื่อนๆนะได้ลุ้นแล้วครับเพื่อนๆหมดเวลานะครับเพื่อนๆนะขันชั่วโมงที่สองนะครับผมรับไปนะครับ
โอ้ยก็น่าบีบเลย เนี่ยกลัวหอยตึงนะตึงอย่านะเนี่ย หนึ่งสี่เจ็ด
สองพันเก้าร้อย บาทนะครับวันนี้ถือว่ารอดตัวแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะหาปลาไซส์หลักได้หรือเปล่านะครับ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับปลากิ๊ก หนึ่งจุดสามศูนย์ แล้วก็ปลาใหญ่นะครับตัดน้ำหนักที่
ตัวนี้มีไซส์แล้วครับ
สองจุดห้าศูนย์ นะครับลุ้นกันครับปลาตัวนี้น่าจะมีไซส์นะครับไซส์ใหญ่ด้วยนะ
อ้าวมีไซส์มีเถียงไปใหญ่
ปลาตัวนี้นะครับทำการจุ่มนะครับนะเพื่อเพิ่มน้ำหนักปลานะครับนะก็ลุ้นปลาน้ำหนักนะครับตัดที่
ผมจะเตะหนึ่ง บ้าบ้าแล้ว
สองจุดห้าศูนย์นะครับนะตัวนี้ก็
กดเลยลูก เออหักหักก่อนเออโอเคเยี่ยมมาก
เวลาเราเพิ่มน้ำหนักนะเราก็จะเอาหัวขึ้นแบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันออกนะครับนะเพราะว่าเราต้องการเพิ่มน้ำหนักปลานะครับไม่ผิดกติกานะครับนะเพราะว่าทางบ่อเขากติกาก็คือสามารถจุ่มได้นะครับแต่ห้ามปลดตะขอออกก่อนนะครับถ้าปลดตะขอออกก่อนก็คือไม่สามารถจุ่มได้แล้วนะครับแต่ปลาตัวนี้เนี่ยผมทำถูกกติกานะครับก็สามารถขึ้นชั่งได้นะครับนะก็กติกาแต่ละบ่อไม่เหมือนกันนะครับปลาตัวนี้ลุ้นกันครับเพื่อนๆโอ้โหเพื่อนๆ
เอาปักอันนี้เอาเอาไว้นี่เอาไว้นี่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  เออเอาคล้องไว้ บ่หัว บ่หัว อยู่ได้ก่อ เอาขึ้น ขึ้น อย่าอย่าอย่า เฮ้ย
สองจุดสี่แปด ขาดไปสองกิกนะครับเพิ่มน้ำหนักไม่ขึ้นนะครับโอ้โหเสียดายมากๆนะไม่งั้นก็นำที่หนึ่งนะครับเหลือเวลาการแข่งขันอีกประมาณสามสิบนาทีครับ
ไอ้เจ๊ เลี้ยงเบียร์ชีป่องเลยอ่ะ เฮียสองกิ๊กมาได้ ทานอยู่ครับ
เหยื่อนี้นะครับเพื่อนๆก็น่าจะเป็นเหยื่อสุดท้ายแล้วนะครับเหลือเวลาการแข่งขันอีกประมาณสองนาทีนะครับนะก็ต้องเร่งหน่อยนะครับตอนนี้ก็ยังหาไซส์ไม่ได้นะครับไซส์หลักนะยังหาไม่ได้นะครับส่วนปลาไซส์ใหญ่นะครับเมื่อกี้เอาไปชั่งนะ
ห้าสิบวิปิดเบรกเลยครับ
สองจุดสี่แปด นะครับขาดไปสองกิกโอ้โหเสียดายมากๆนะครับจัดมาแล้วครับตัวนี้ตัวสุดท้ายโอ้โห้
โอ ยหลุดครับอ่าไม่ทันแล้วครับ
เพื่อนๆ หลุดนะตัวนี้
อันนี้ก็มีอยู่ช่องเดียวนะ ขันชั่วโมงครับมีขันชั่วโมงอยู่ชั่วโมงเดียว จบข่าว หมดเวลาการแข่งขันครับเพื่อนๆนะวันนี้ผมก็รอดตัวนะครับได้ขันชั่วโมงนะหนึ่งขันนะ สองพันเก้าร้อย บาทนะแต่ไซส์หลัก อ่าปลาใหญ่ไม่มีนะ ก็รอดตัวครับรอดตัวครับวันนี้นะสุดยอด
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมากนะครับเนื่องจากมันมืดนะครับก็วันนี้ก็ถือว่าได้มาแชร์ประสบการณ์นะครับนะเทคนิคชุดสายหน้าสูตรเหยื่อนะครับแล้วก็วิธีการปั้นเหยื่อนะครับแล้วก็การตกของผมนะครับในการแข่งขันวันนี้นะครับวันนี้สินค้าของทางช่องก็ทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับกับการแข่งขันนะไม่ว่าจะเป็นหัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะครับไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับแล้วก็เขียวเหนือเมฆนะครับมีตัวเป็นโดนนะครับหัวเชื้อน้ำนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าทักเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเหนือเมฆฟิชชิ่งชาแนลไว้ด้วยนะครับ
กินคามือทุกไม้นะ คามือทุกไม้
สวัสดีครับ